โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขับรถผ่านมานึกว่าอีหยังอยู่ปลายขอน ก็เลยขี่ย้อนกลับขึ้นมาเบิ่งพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ลาวคักแท้เด้พ่อแม่เอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกใส่ลาว เบิ่งสองมื้อแล้วก็เกิดขึ้นมาอีกซั่นแหล้ว จะเอาเชื้อเห็ดที่จอยตัดขาตัดหยังมันออก จะเอากลับมาปล่อยไว้ป่าคือเก่าจ้ะ แต่ว่าอยู่ในรถนั่นแหละ บ่ได้ออกมาอยู่ พ้อเห็ดเอาเห็ดก่อน <laughs> เพิ่นก็ยังเกิดให้ได้เก็บได้เล็มอยู่นะจ๊ะเนาะ สวยจ้ะสวย ยังสวยยังสวยอยู่เลย มีอีกบ่ ไปหาอีกเบิ่งดู โอ้ย ขอนนี่ เอ้า ยุ่งทันทีได้เจาะขากันละ ขอนนี่กลับมาอีกก็เกิดอีกจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ จ้อย อยู่สูง พวกเจ้าบ่ได้เบิ่งแซ่บดอก แน่จ้ะ มึงแน่ โอ้โห มึงเรา สุดยอดไปเลย สุดยอด สุดยอด เพิ่นได้ฝนตกใส่เพิ่นสั่นแหล้ว ยังเกิดให้ได้เก็บอยู่ สุดยอดเลยนะจ๊ะเนาะ เลิศจริงๆ ดอกกำลังพอดีแกงเลย เลิศอีหลี ดอกน้อยๆ เอาไว้ อันนี้ช่อนี้เอา นี่ฮอยทากเจาะเพิ่นแล้ว โอ้ มาเบิ่งช่อนี้จ้ะ ดูช่อนี้ ตำ จอยตำ ที่มาเก็บกับคุณพี่ละไมมื้อนั้น โอ้ จนว่าทากเจาะกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลายขอนเพิ่นยังมีคือเก่าอยู่ โอ้ย ยุงเจาะข่อย ไป อันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้ เดี๋ยวมันก็เกิด อันนี้เอาอยู่ ดอกน้อยๆ กำลังขึ้นเพียบไปจ้ะ เบิ่งแน่นี่ โอ้ ดอกน้อยๆ นี่เพียบ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนพุ้นน่ะ มา มาพี่ โอ้โห ดอกน้อยๆ นี่เพียบเลยจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้าพุ้น โอ้ ทากพุ้นน่ะ ทากกำลังเฝ้ากินอยู่พุ้นน่ะ ขอซะเถอะ อันเจาะๆ แล้วเจ้าไป <laughs> อันนี้ก็เอาซะนี่ ทากเจาะแล้ว มา ขึ้นมา ไป พอแล้ว เอาไว้ ไปเบิ่งช่อทางอื่นดู เพียบจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพียบเพียบ ดอกน้อยเอาไว้ เอาอันพี่มาทางพี่ เบิ่งแน่นี่จ้ะ พุ้นน่ะ ขาวบ่พุ้นน่ะ ขอนนี่ลาวก็อยากคักอยู่เด้ โอ้ ยุงอย่าตอม คิดฮอดพี่ละไมเด้ ยุงตอมขอนนี่ ขอนนี่ยุงหลายหลาย จะแม่นลาวเป็นหยังดอก ถ้ากินแล้วเขาก็เอา พุ้นน่ะ ปล่อยเพิ่นไว้ ปล่อยเพิ่นไว้ พุ้นไปเอาปลายขอนพุ้น โอ้โห เบิ่งแน่พุ้นน่ะ เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้น ขาวจุนพูนอยู่พุ้น เต็มขอนอยู่พุ้น มาพี้ก่อน <laughs> มายามใดก็มายามนั้นอยู่ เจ็บหัวเข่า แม่นจ้ะ โอ้ พุ้นดอกน้อยเต็มอยู่ ปล่อยเพิ่นไว้ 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 พี้ ปล่อยเพิ่นไว้ ปล่อยเพิ่นไว้ โอ้ ท้องฮ้องหิวข้าว ว้าย ฟ้าวเก็บฟ้าวออกจากขอนนี่ ยุงคักยุงอันนี้ กัดก้นข่อย เลิกงานแล้วเจ้าก็แวะมา มื้อนี้เจ้ามีรถ เจ้าอ้ายเพิ่นไปฮับ พอจ้ะ พุ้นน่ะ ดอกน้อยเพียบ ดอกน้อยเพียบ ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ ปาด บ่อยากพากว่าเบิ่งลาวพุ้น ที่แม่นลาวคักหลายพุ้นน่ะ ดอกเห็ดพุ้นน่ะ เต็มขอนอยู่ ยุงกัดเต็ม ซึ่งเต็มขอนอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง แม่นหมดเลยพุ้น ปล่อยลาวไว้ เฮาบ่ได้เก็บ ผู้อื่นก็ได้เก็บ เบิ่งช่อนี่ ช่อนี่ อย่า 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 ยุง พี่จ้ะ โอ้โห เลิศอีหลียุงป่านี่ เขาบอกว่ามันเลิศอีหลี มันสามารถรวบก็ยังบ่มีการแตกเลยดอกเห็ดนี่ เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วดูพุ้นน่ะ อ้าว ไปไปไป ลีลาบ่ได้มันกัดจ่อย พุ้นน่ะ ปานรังผึ้งแตก เอาหามันนี่ ปาด จะปลานอนเอฟเอฟอยู่นี่ ขออนุญาตเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยุงเจาะจ่อยเต็มเลย ขออนุญาต บ่แม่นว่าเก็บซกมกเด้อ ยุงมันกัด บ่แม่นว่าเก็บซก โอ้ย ไต่ขอนนี่ เอา พุ้นน่ะ กัดนำก้นจ่อยบัดนี้ พอ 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 พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เต็มกะต่าบ่พุ้น ดอกน้อยเพียบจ้ะ ออก ออก ออกจากป่า